นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นจากทางค่าย Toyota ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากกับ Toyota C-HR ที่ล่าสุดทาง Toyota ได้มีการเผยโฉม Toyota C-HR GR Sport สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ดูสปอร์ตยิ่งกว่าเดิม พร้อมกับมีการปรับเสริมสมรรถนะเพิ่มขึ้น สำหรับการปรับเปลี่ยนนั้น จะมีการปรับเปลี่ยนตรงไหนบ้าง เชิญไปรับชมติดตามกันได้เลยครับ ในส่วนของภายนอก อย่างที่ได้มีการกล่าวไปในตอนต้นนั้น Toyota C-HR GR Sport สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นจะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม ลิสปอยเลอร์หน้าดีไซน์ดุดัน ไฟหน้า แอล อี ดี High Beam โคมสีดำ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่าง กระจังข้างสีดำพร้อมไฟเลี้ยว คิ้วขอบประตูสีดำ ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว สวมยาง Continental Premium Contact หก ขนาด สองร้อยยี่สิบห้าทับสี่สิบห้า หลังคาสีดำ ขอบไฟท้ายสีดำ ทางด้านในภายในห้องโดยสารก็ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมด้วยเช่นกัน ด้วยโลโก้ จี อาร์ บ่งบอกถึงความเป็นรุ่นพิเศษ พวงมาลัยและเกียร์เป็นแบบหุ้มหนังเดินสายสีแดง ด้านหน้าจอ ที เอฟ ที ปุ่ม Start Stop ระบบเครื่องเสียงของ เจ บี แอล เบาะนั่งหนัง Alcantara เดินด้ายสีแดง พร้อมระบบปรับไฟฟ้าและอุณหภูมินั่นเอง ต่อกันที่ระบบรักษาความปลอดภัย Toyota C-HR GR Sport สองพันยี่สิบเอ็ด มาพร้อมกับระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด เช่นระบบช่วยบังคับเลี้ยวฉุกเฉิน ระบบช่วยหักหลบคนเดินถนนในเวลากลางวัน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมให้รถแล่นอยู่ในเลน และปรับปรุงระบบกันสะเทือนใหม่ สำหรับรถ Toyota C-HR GR Sport สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีสีให้เลือกทั้งหมด เก้า สีทูโทน โดยที่สี Dynamic Grey จะมาพร้อมหลังคาสีดำ ซึ่งเป็นสีพิเศษเฉพาะรุ่น โดยทาง Toyota C-HR GR Sport สองพันยี่สิบเอ็ด จะเริ่มลุยตลาดทางฝั่งยุโรปในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับในบ้านเรานั้นต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ